อยากเริ่มลงทุนในหุ้นปันผล แต่หุ้นในตลาดเนี่ยก็มีตั้งหลายตัว แล้วเราจะมีวิธีการเลือกหุ้นมาเก็บในพอร์ตอย่างไร ให้ได้หุ้นที่ดีปันผลสม่ำเสมอ และมีโอกาสเติบโตในอนาคต คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแจนจากช่อง Janyourie Channel นะคะ คลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องหุ้นปันผลกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนในหุ้นปันผลนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าหุ้นปันผลเนี่ยคืออะไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าโดยทั่วไปแล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้สองแบบ แบบแรกก็คือกำไรจากส่วนต่างราคา และแบบที่สองก็คือเงินปันผลนั่นเองค่ะ
โดยกำไรจากส่วนต่างราคาก็คือการที่เราตั้งใจไปซื้อหุ้นที่ราคาถูก และขายหุ้นในราคาที่สูงกว่า เช่นเราไปซื้อหุ้นที่ราคา ห้าสิบ บาท แล้วไปขายที่ราคา เจ็ดสิบ บาท เราก็จะได้กำไร เจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนผลตอบแทนของหุ้นอีกแบบหนึ่งก็คือเงินปันผล ตรงนี้ก็คือเมื่อบริษัทมีกำไร เขาก็จะแบ่งเงินบางส่วนมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้น โดยหุ้นที่เน้นจ่ายปันผลและเป็นหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานดี เราจะเรียกหุ้นนี้ว่าหุ้นปันผลค่ะ ต่อมาก็เป็นวิธีการเลือกหุ้นปันผลนะคะ สิ่งแรกที่เราอยากจะให้ดูเลยก็คือดูที่ตัวธุรกิจก่อน การเลือกซื้อหุ้นสักตัวเข้าพอร์ตและตั้งใจที่จะถือไปยาวๆนะคะ เราก็ควรจะทำความเข้าใจตัวธุรกิจที่เราจะซื้อให้ดีก่อน และธุรกิจนั้นก็ควรจะมีผลประกอบการที่มั่นคง และมีกำไรอย่างต่อเนื่อง เพราะปันผลที่เราอยากได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนั้นเขาจะทำกำไรได้หรือเปล่า ถ้าเราเกิดไปเลือกบริษัทที่บางปีทำกำไร บางปีขาดทุน มันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่บริษัทจะสามารถจ่ายปันผลให้เราอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยถ้าเรานะคะอยากจะเช็คดูข้อมูลรายได้และตัวเลขทางการเงิน ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เราขอพาเพื่อนๆมาดูงบการเงินคร่าวๆของหุ้นตัวหนึ่งในเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ของตลาดหลักทรัพย์กันก่อนนะคะ ตัวอย่างหุ้นตัวนี้ลองดูรายได้รวมก็จะเห็นว่าดูดีเลยนะคะ รายได้เป็นบวกแล้วก็โตขึ้นทุกปี ลองไล่ตั้งแต่ปี หกสอง ไปปี หกสาม ก็จะเห็นว่ารายได้เพิ่มขึ้น ปี หกสาม ไปปี หกสี่ รายได้ก็เพิ่มขึ้น ปี หกสี่ ไปปี หกห้า รายได้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ลองมาดูกำไรสุทธิบ้าง ก็จะเห็นว่าโตขึ้นทุกปีเหมือนกันนะคะ ก็คือโตขึ้นตามรายได้เลย เราดูงบการเงินคร่าวๆกันไปแล้วต่อมาเราลองมาดูนโยบายปันผลของเขากันบ้างค่ะสำหรับนโยบายเงินปันผลของหุ้นที่นำมายกตัวอย่างให้ดู เราจะสามารถดูได้จากสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนในเว็บไซต์ค่ะ โดยสำหรับหุ้นตัวนี้เราจะเห็นว่าเขามีนโยบายจ่ายเงินปันผลอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิของบริษัท อันนี้หมายความว่าถ้าเกิดบริษัทได้กำไรหนึ่งร้อยบาท นโยบายก็คือจะแบ่งกำไรอย่างน้อย ห้าสิบ บาท มาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูเลขจริงที่อัตราส่วนปันผลต่อกำไรกัน ในปี หกสี่ มีอัตราส่วน ศูนย์จุด ห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปี หกห้า คือ ศูนย์จุดห้าสี่ เพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ และ Year to date ของปีนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง สาม ปีย้อนหลังเนี่ยมีการจ่ายปันผลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทุกปี ตามนโยบายของเงินปันผลที่เขาเขียนไว้เลยค่ะ ก็คือถ้าบริษัทกำไร ร้อย บาท เขาจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยเกิน ห้าสิบ บาท พอดูจากกำไรและอัตราส่วนเงินปันผลต่อกำไร หุ้นตัวอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย ถ้าเราจะซื้อไว้สำหรับเป็นหุ้นปันผลเพื่อรอรับปันผลยาวๆแบบสม่ำเสมอนะคะ ข้อ สอง นะคะ ดูเงินปันผลย้อนหลังสักประมาณ ห้า ปีนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้ง ห้า ปีนะคะ เขาก็มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ ก็ถ้าดูแค่เงื่อนไขของการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง ห้า ปีนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ข้อ สาม ถ้าเราอยากรู้ว่าหุ้นนี้จ่ายผลตอบแทนเท่าไหร่ แล้วที่จ่ายมาเนี่ยมากหรือน้อยเราต้องดูจากอะไรบ้าง โดยเราจะขอยกตัวอย่างบริษัทแห่งหนึ่ง ในปี สองห้าหกห้า บริษัทนี้มีกำไรต่อหุ้นเท่ากับ ยี่สิบ บาท และบริษัทมีการจ่ายเงินปันผลออกไปให้ผู้ถือหุ้นเป็นเงิน สิบ บาท และราคาหุ้นของบริษัทนี้ก็อยู่ที่ สองร้อย บาท ถ้าเราอยากรู้ผลตอบแทนจากการลงทุนซื้อหุ้นในราคา สองร้อย บาท เพื่อให้ได้ปันผล สิบ บาทเนี่ย เราก็จะต้องนำเงินปันผล สิบ บาท มาหารกับราคาหุ้น สองร้อย บาท และคูณร้อยเข้าไป เราก็จะได้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจากสูตรนี้นะคะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า Dividend Yield สำหรับ Dividend Yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลนะคะ จะเป็นตัวที่บอกให้เรารู้ว่า หากเราซื้อหุ้นที่ราคานี้จะได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลเท่าไหร่ โดยจากตัวอย่างนะคะ ก็จะหมายถึงว่า ถ้าเราซื้อหุ้นมาที่ราคา สองร้อย บาท และบริษัทจ่ายปันผล สิบ บาทต่อหุ้น เราก็จะได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถคำนวณอัตราการจ่ายปันผลของหุ้นได้ โดยการนำเงินปันผลต่อหุ้น ซึ่งก็คือ สิบ บาท มาหารกับกำไรต่อหุ้น ซึ่งก็คือ ยี่สิบ บาท และคูณร้อยเข้าไปนะคะ เราก็จะได้อัตราส่วนปันผลต่อกำไรคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวเลขนี้นะคะ จะหมายความว่าบริษัทเนี่ยจ่ายปันผลสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ทำได้เลยทีเดียว โดยถ้า payout ratio นะคะ สูง จะแปลว่าบริษัทเนี้ยจ่ายเงินปันผลมาก แต่ในทางกลับกันถ้า payout ratio น้อย ก็จะแปลว่าบริษัทเนี้ยจ่ายปันผลน้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นค่ะ ข้อแรกก็จะเป็นความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหุ้นนะคะ โดยราคาหุ้นที่เราซื้อนะคะ ก็จะมีโอกาสต่ำกว่าต้นทุนที่เราซื้อได้สำหรับอีกข้อนะคะก็คือความเสี่ยงของการจ่ายเงินปันผล เพราะก็ไม่แน่นะคะที่ในอนาคตเนี่ยบริษัทอาจจะไม่สามารถจ่ายปันผลได้เหมือนในอดีต เพราะในอนาคตเนี่ยบริษัทก็อาจจะเจอปัจจัยลบที่กระทบกับกำไรได้ ดังนั้นนะคะเราจึงควรลงทุนในหุ้นหลาย ๆ ตัวในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้นะก็เจอกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ